วันนี้เป็นวันเดินทางวันที่ 2 แล้วนะครับทุกคน ไม่ต้องสั่งหน้าร้านก็ได้สั่งที่ kiosk หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นิลินเขียนเลย โอ้นิลินเขียนเป็นด้วย มันเป็นกราฟิกมาผิดจุดฮะทำให้คนเนี่ยอับโชค อันนั้นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะ วันนี้เราจะไปสถานที่แรกก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ไอศกรีมนะครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีแต่สีชมพูแล้วก็มีแต่ไอติมน่ารักมากๆเลย นี่คนนี้เขาก็แต่งตัวรอธีมไว้แล้วนี่ ชมพูทั้งชุดจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวไปรอดูกันครับว่าพิพิธภัณฑ์ไอศกรีมจะเป็นยังไง โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ต้องหาอาหารเช้ากินกันก่อนนะครับ
Okay.
ตอนนี้ก็มาเจอร้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดินข้ามถนนกันรถชนไหมเนี่ย อันนี้จะเป็น local food แล้ว จะได้มากิน local food จริงๆ แล้วว่าเป็นยังไง เฮ้ย อาหารไทยปะวะ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เนี่ยมันก็จะมีแต่อะไรก็ไม่รู้ว่าหน้าตามันก็จะแปลกๆ อาหารอะไรอ่ะ เฮ้ยมันอาหารเอเชีย เวียดนามก็มีนี่ร้านอาหารเวียดนามก็มีทุกคน เดี๋ยวเราลองไปดูว่าเป็นยังไงเนาะ ร้านอาหารอีกร้านหนึ่งมาเจออีกร้านหนึ่งนะครับ อาหารมันจะแบบอาจจะไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ อุ้ยบักกุเตเหรอ
พิเศษที่เราไปกินกันน่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะครัวของเขานะครับ โอ้ เปิดไฟด้วย นี่ since 1978 โอ้ นานมากโอ้เกือบ 40 ปีแล้วก็จะเป็นเมนูอาหารนะครับ เราเลือกกินร้านนี้นะครับ เป็นบักกุเตนะครับ ลองบักกุเตจริงๆว่าจะเป็นยังไง โอเค ทุกคนครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาบักกุเตนะครับ เขาตั้งชื่อเมนูว่า Popular บักกุเตเลยนะ ก็คือแม่งขายดีอ่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นกระดูกหมูแล้วก็ซุป แล้วก็อันนี้ หน้าตามันพิลึกอยู่นะ มันเป็นเส้นแล้วก็มีไก่แล้วก็มีไข่ปกติคนไทยเราไม่กิน mix กันขนาดนี้นะ3 ดอลเหรอ อันนี้3ดอลบักกุเตนี่7.8 ดอลนะ200อ่ะ200เลยแหละ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกินกันว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับเขาติดป้ายว่าห้ามเอาอาหารข้างนอกมากิน แล้วก็กินเสร็จเนี่ย เราจะต้องเอาไปเก็บด้วยนะครับ เหมือนเป็นวัฒนธรรมของที่นี่นะฮะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะเดินกันไปขึ้น MRT แล้วก็ไปที่พิพิธภัณฑ์ไอศครีมแล้วนะฮะ เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับ ทุกคนตอนนี้เรากำลังรอรถเมล์ที่จะไป Museum of Ice Cream นะครับ สะอาดสะอ้านนะ โอ้รถเมล์เขาใหม่ด้วยนะครับที่นี่ รถเมล์ติดแอร์หมดเลย ไม่มีนะรถเมล์พัดลม รถเมล์ของเรามาแล้ว ขึ้นข้างหน้า ไปเลยโอเค นี่ ตอนนี้นะครับก็ลงจากรถบัสแล้ว แล้วเราก็จะเดินไป Museum of Ice Cream ครับ น้องลิน เป็นไงลูกเหนื่อยไหม เฮ้ย นี่เราจะถึงพิพิธภัณฑ์ไอศครีมแล้วนะ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม โอเคครับ ตอนนี้นะครับถึงแล้วที่ Museum of Ice Cream ต้องเดินเข้า ไปดูก่อน เปิดหรือยังเนาะ โอ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วนี่เพิ่งเปิดเลย เพิ่งเปิดเลย
แล้ววันนี้เราทั้งวัน
โอเคครับทุกคนตอนนี้ได้เวลาเข้าแล้วไปเลย นี่เขาจะให้ใส่แขนแบบนี้นะก่อนเข้า ต้องใส่แขนแบบนี้ไว้ก่อน เข้ามาที่สถานีแรกนะครับ เขาก็จะให้เขียนชื่อตัวเองใส่ในกระดาษแบบนี้ แล้วก็เอามาแตะ เอามาแปะที่อก แปะที่ตัวแบบนี้ เออ น่ารักดีอ่ะ อ่ะ ใส่ชื่อ เขาจะได้เรียกชื่อเราถูก โอเค ไป
ชื่อกิฟซี่
นิลินเขียนยังไงลูก
ฉันก็จะชื่อแบบคนชื่อกิฟซี่
นิลินเขียนเลย โอ้นิลินเขียนเป็นด้วย โอเค แล้วก็ติดไว้ที่อก เข้ามาที่ห้องแรกนะครับ ก็จะมีไอติมให้ทานแบบนี้ เห็นสีชมพูเนาะ เราเข้าใจว่ามันเป็นสตรอเบอรี่ จริงๆมันเป็น coconut นะ มันเป็นไอติมมะพร้าว มันมีมะพร้าวกับช็อกโกแลตจะเอาอะไร เออ แล้วนี่เราก็จะนั่งทานกันตรงฝั่งนี้นะครับ นี่ได้มาอีกแล้ว คนเยอะมากเลย เด็กๆเยอะมากเลยห้องนี้ อันนี้ห้องที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ห้องที่3แล้วมั้ง นี่กินทุกอย่างตัวกิน ตัวกิน ไปเลยน้องลินโอ้มีของเล่นเด็กด้วย ตรงนี้ ไปเลย เย้ นี่อันนี้เป็นห้องไฮไลท์นะครับ ห้องสุดท้าย ด่านสุดท้ายก่อนที่จะไป
เปลี่ยนกันอ่ะต้องเปลี่ยนกันอ่ะ
โอเค ตอนนี้นะครับก็ออกมาจาก Museum of Ice Cream แล้ว โอ้ สนุกมาก ตรงนี้แนะนำเลยถ้าพาเด็กๆมาที่เนี่ยต้องมาเลย เพราะเด็กๆสนุกมาก โอเค ทีนี้เราจะเดินลงเขาแล้วก็เดี๋ยวจะไปช่วงบ่ายไป Gardens by the Bay นะครับ โอเค ตอนนี้ลงจากรถบัสแล้วนะครับ ก็จะเข้าไปที่ Gardens by the Bay เพื่อไปทานข้าวต่อนะครับ เดินเลยค่ะ เดินเลย เดินเลย
มีที่กินข้าวไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อน โอเค อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
นี่เห็นไหมใกล้ๆอะครับ เออ อันนี้เป็น signature เลย ที่นี่ใครมาเที่ยวสิงคโปร์ก็ต้องมานะครับ ไม่งั้นมาไม่ถึงนะครับ Garden by the Bay ถึงแล้ว โดมในนั้นมันก็จะเป็นแบบเหมือนสวนดอกไม้นะอยู่ในโดมที่เรากำลังเห็นกันอยู่นะทุกคน นี่มารีนาเบย์แซนเรือมันจะพาดอยู่บนตึกทั้ง 3 ตึกนะครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ แล้วก็ค่อยว่ากันช่วงบ่าย ตลอดทางเดินเนี่ย ไม่ว่าจะที่ไหนในสิงคโปร์เขาปลูกต้นไม้ครับ นี่คือสิ่งที่มันโอเคมาก มันแดดอะมันร้อนนะ แต่ว่าต้นไม้มันปลูกทุกระยะทางเดินอะไม่ว่าจะเดินบนฟุตบาท หรือว่า เราจะเดินอยู่เนี่ยในสถานที่ท่องเที่ยวแบบเนี้ยเขาใส่ใจเรื่องการปลูกต้นไม้มาก ตอนนี้นะครับก็เข้ามาที่ ศูนย์อาหารนะครับ ขั้นตอนก็คือเราสั่งอาหารไว้แล้วเขาจะให้ใบแบบนี้มานะฮะ แล้วเราก็ดูบนจอมันจะแจ้งเตือนว่าเลขนี้ได้แล้วนะ ของเรา 207 นะครับ จะอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องสั่งหน้าร้านก็ได้ สั่งที่ kiosk แบบนี้ แล้วปริ้นใบออเดอร์ออกมา แล้วไปรับที่หน้าร้านอย่างนี้ก็ได้ เออ เจ๋งอะออเดอร์ 207 แล้วเขาก็จะมาเขียนไว้ว่าเป็นออเดอร์ 207 แล้วเราก็เอาออก ตอนนี้นะครับกำลังขึ้นไปที่ Super Tree Grove เดินบนสะพานนะครับ ด้านบน ขึ้นมาบนลิฟต์มันมีอย่างนี้ด้วยอ่ะ มันเป็นกราฟิก เออ ใช่ มีอย่างนี้ด้วย เออ
ภาพประกอบ
ดูดูคนตื่นเต้น
ภาพประกอบ
ดู นี่
อันนี้เรียกว่าภาพปลากรอบนะคะ
ปลากรอบปลากรอบ
เดี๋ยวหลานเอาไว้ฟัง
เล่นมุกอีกเออ สูงมาก สวยอ่ะ สวยเกิน สวยเกิน ดูสิ ไอติม
เอออันนี้อมยิ้มปะ อันนี้
ไอติม
ลูกอม ว้าว
โอ้เย็นว่ะ สวยมาก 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 เนี่ยเดินได้ 360 องศา ตรงนี้ก็จะเป็นจอ LED นะครับ บอกว่า ตรงไหนเป็นอะไรอะไรบ้าง อ๋อไม่ใช่ LED นะ <laughs> ไม่จอธรรมดานี่แหละ เออ
You serious?
แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ Flower Dome Tree ด้วย Cloud Forest นี่จะเย็นๆนะ แต่จะต้องเดินไปอีก Marina Bay Sands ก็เห็นด้วยมุมนี้ นี่มุมนี้เห็นด้วย โอ้โหจูโดมมันอลังการมากเลยอ่ะ เฮ้ย แล้วมีคนเดินอยู่ข้างบนด้วย เข้าทางนี้ Cloud Forest เราซื้อตั๋วมาในแอปนี้ครับ สะดวกสบายมาก ไม่ต้องมายืนต่อคิวเนี่ย ถ้ายืนต่อคิวเนี่ยมันจะวุ่นวายนะครับ แล้วเราก็เอาโทรศัพท์เนี่ยสามารถสแกนแกนแล้วเราเดินเข้าได้เลย เฮ้ยทุกคนตอนนี้ยังไม่เข้าเลยนะ แต่แบบเฮ้ยแม่งเย็นแล้วอะเย็นมาก รู้สึกเลยว่าแบบเออน่าเข้าอ่ะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันร้อนนะครับ อากาศก็ไม่ได้ต่างกับที่ไทยอะไรมากนะ เนี่ยเขาก็จะเลื่อนเขาจะสแกนเป็นคนเป็นคนไป Flower Dome with Super Tree
Yes, this one not forest.
อ๋อ
Yeah. They go up.
โอเค thank you
Thank you.
มาผิดจุดฮะ ต้องไป Flower Dome นะครับ นี่ของเราต้องอันนี้ Flower Dome เออ มันก็เลยเมื่อกี้staff เขาสแกนมันก็เลยไม่ขึ้นเนาะ ในโดมเนี้ยก็คือจะจัดแสดงโชว์ดอกไม้ รู้สึกว่า signature จะเยอะเหลือเกินนะที่นี่เข้าได้เลย เอ้ยนี่ก็เย็นนี่ก็เย็น เออมีกลิ่นความเย็น เย็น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 และแล้วเราก็เข้ามาข้างในแล้วครับ อันนี้คือ Flower Dome นะครับ เป็นสวนขนาดใหญ่ภายใต้โดมกระจกนะฮะ นี่ก็จะมีดอกไม้นานาชนิดนะครับ ก็เดินไปเลยจะเอามุมไหนอยากถ่ายมุมไหนก็ถ่ายไป โหเนี่ยเต็มเลยต้นไม้แปลกๆเยอะมากแล้วข้างในนี้มีแดดแต่โคตรเย็นนะทุกคนเย็นมาก นี่กระบองเพชรเอ้ยเหมือนว่านหางจระเข้หรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ไหมน้องลิน
หนูเคยเรียน
ใช่ไหมเนี่ยว่านหางจระเข้แน่เลย
ใช่
นี่ทุกคนเขาจะมีช่องแอร์อยู่อย่างนี้นะฮะมันก็เลยเย็นนะครับเนี่ยช่องแอร์มันจะอยู่ตามผนังเยอะแยะไปหมดเลย มันก็เลยทำให้ในนี้เย็นนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ก็โอเคนะมาแล้วก็ผ่อนคลายนะ แต่ว่าถ้ามาเนี่ยแนะนำว่าอย่าเสาร์อาทิตย์เลยเสาร์อาทิตย์คนเยอะไปหน่อย ตอนนี้นะครับก็กำลังจะเดินทางไปที่ merlion นะครับ เพิ่งออกจากมารีนาเบย์แซนด์ merlion จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ไกลๆตรงนู้นโน่น เราต้องเดินข้ามสะพานไป ฝั่งนี้เดินข้ามไปฝั่งโน้น เดินทั้งวันเหนื่อยมากทำไมคนนี้วันเดียวชุดเปลี่ยนไป3ชุดเลย ถามอะไรหน่อยดิ เอามาถามอะไรหน่อยเนี่ยมาเนี่ยรู้สึกประทับใจอะไรมั้ง2 วันละ
ยังตอบไม่ได้
ยังไม่ประทับใจอีกเหรอยังไม่มีเหรอ คุณประทับใจอะไรมั้ง
บ้านเมืองสวยงามแล้วก็ อะไรมันก็ดูแบบ ดูน่าอยู่ไปหมดอะแล้วก็สะดวก
เราประทับใจส่วนตัวก็คือ Garden by the Bay ไปแล้วก็เห็นต้นไม้สวยๆเยอะแยะ แล้วก็ได้เห็นแบบอีโดมนั้นอะเหมือนจะร้อนแต่เข้าไปแล้วเย็นอันนี้คือที่ประทับใจแปลกได้เห็นเทคโนโลยีอะไรหลายๆอย่างที่บ้านเรามันยังไม่มีอะอย่างจักรยานอะขี่จากไหนไปไหนก็ได้กดแอปเอารถเมล์ขึ้นไปใช้บัตรไม่จ่ายเงินสดเงี้ยแต่บ้าน เนี่ยบัตรอันเนี้ย ไปเดียวเนี่ยเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อกี้นี้ จ่ายเงินเองไม่มีเคาน์เตอร์ระหว่างเดินข้ามสะพานนะครับเราก็จะเห็นกับมารีนาเบย์แซนนะครับจะสังเกตได้ว่าด้านบนสุดเป็นเรือนะครับที่ตั้งอยู่บนตึก3ตึกตรงนี้มันมีความหมายนะทุกคนในด้านของฮวงจุ้ยเนาะคือมารีนาเบย์แซนเนี่ยข้างในอ่ะมันจะมีคาสิโนอยู่ใช่ไหมครับที่เขาเอาเรือขึ้นไปตั้งไว้ด้านบนสุดเนี่ยก็คือเพื่อที่จะเป็นทำให้คนเนี่ยอับโชคเวลาไปเล่นคาสิโนแล้วจะได้เสียเงินเยอะๆ
ไม่มี
เพราะอะไร เพราะตามฮวงจุ้ยแล้วเนี่ย คนที่อยู่ในคาสิโนมันอยู่ข้างล่างเรือใช่ไหม มันก็เปรียบเสมือนว่าคนกำลังจมน้ำอยู่ เนี่ยมันเป็นที่ไปที่มาอย่างนี้ และแล้วในที่สุดทุกคนเราก็มาถึงสิงคโปร์กันจริง ๆ แล้ว มาถึงสิงคโปร์จริง ๆ ก็ต้องมาถึง merlion นะทุกคน มาถึงแล้วคนเยอะมากเลย อันนั้นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะที่มันเหมือนดอกบัวคว่ำอยู่ แล้วก็อันนั้นมารีนาเบย์แซนแล้วก็ merlion สัญลักษณ์ของสิงคโปร์ โอ้ยตอนนี้ร้อนมากครับทุกคนเดี๋ยวต้องเดินเข้าที่ร่มก่อนถ่ายรูปเสร็จแล้วคนมันเยอะเกินเยอะมาก เนี่ยแล้วแถวนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะขนาดใต้สะพานคนยังเยอะเลยเราอาจจะต้องขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปนั่งรถเมล์เพื่อที่จะกลับไปโรงแรมนะครับสำหรับวันนี้ก็วันที่ 2 ก็น่าจะจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ เจอกันวันที่ 3 อีกทีครับ